ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวบิ๊กบิสกิตนะครับ มีคนถามมาพี่ครับบิสกิตนี่ตกลงต้องเปิดไหมครับพี่ โอ้โห มันจะดีหรือเปล่า ตอนนี้ผมยังไม่มี เปิดยังไงก็ไม่ออก ก็เลยขออนุญาตมารีวิวแล้วกันครับว่าบิสกิตมีความสามารถที่มันจะมัดใจเพื่อนๆได้หรือเปล่านะ คือตัวบิสกิตเนี่ยจากที่หมีลองเนี่ยมันไม่ได้เก่งแค่ PVE นะหมีก็เอาไปลง PVP เพราะว่าตอนนี้ beta ตอนนี้จะเป็นแทโอสัก 90% ใช่ไหม skill นี้คือมาปราบแทโอโดยตรงเลยครับ เห็นป่ะ เพราะว่ามันขจัด buff เลยพอแทโอตายลุกขึ้นมาเป็นผีใช่ป่ะ เอาคอนทุบตายเลย นี่คือข้อดีของน้องนะครับ แล้วก็น้องลงเฉยๆมากลด def 24ไอ้ส่วนข้อ2เนี่ยอาจจะ buff หรือไม่ buff ก็ได้ครับ แต่ถ้า buff ไปไม่ได้ตีบอสก็ได้อัตราจุดอ่อนอยู่ดีถูกป่ะ ข้อดีของบิสกิตเลยนะครับ ที่มีรู้สึกว่าทุกคนต้องมีจริงๆก็คือ buff ตีบอสด้วยนะมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมเอาหิน skill ไป up ครับ จะกลายเป็น 40% ซึ่งโอ้โห damage มันเวอร์มากอ่ะ จากที่หมีตอนแรกมีกับไม่มีนะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดบิสกิตให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพูดถึงหิน skill ต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไป test สอง way ให้ดูเลยอ่ะ เอา บอสวัวแล้วกันไฮด้าคุง เอ้ย อ๋อหมีมีตีไฮด้าอยู่ขออภัยนะแป๊บนึงนะ รูปปั้นต้องเข้าอ่ะ <laughs> การบริจาคต้องมา อันนี้มีสูตรใหม่จบ อันนี้สูตรใหม่ไม่มีทางตายเลย สูตรเตี๋ยวขี้โกง แต่อันนี้มีจะไม่ buff damage เยอะนะ เอาแบบเร็วๆเลยครับเนี่ย damage มันเลยเบาลงไปเยอะ ถ้า buff ของวิกตอเรียอันนี้ยิงเป็นแสน แต่หมีดูแล้วไงยังไงมันก็ยิงทีเดียวไม่ตายไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยไปทำ2ทีจบไป วิธีนี้ง่ายสุดๆเลยครับเห็นนะจบ อยากยิงทีก็เสร็จแล้ว ไม่ตายครับ เพราะว่ามีลีน่าฮิวไงก็ไม่ตาย
จงสิโรรา
บายเปี้ยว เนื่องจาก damage เบาไปนิดนึง buff น้อยไง แต่ก็ผ่าน อันนี้คือแบบเทคนิคผ่านแบบง่ายๆเลย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย188ครั้งแพ้4โอเค ใช้เฉลี่ย เนี่ยเห็นไหม turn นี้สู้แค่23 turn บางทีก็20นี่คือเร็วโคตรเลยนะ นี่คือแบบโคตรไวไวแบบสุดๆอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตีบอสวัวนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเป็นตัวแทนเลยนะ เอาระหว่างบิสกิตกับ ราเชลเทียบกันเลย เพราะเมื่อก่อนตอนแรกหมีผ่านก็ราเชลไม่มีบิสกิตนะ ตอนนี้มีแล้วก็เลยขออนุญาตลองสักนิดนึง คือหมีไปลอง damage แล้วโอ้โห ต้องซีดอาเลยมันเวอร์มากเลยว่ะ เราจะตายก่อนไหมวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มีเซตไว้แล้วนี่ว่าตรงนี้ โอเคครับ ประมาณนี้เลย 3 2 1 โอเค ลุย อันนี้เป็นในส่วนบิสกิตก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู buff ดูซิว่า damage จะบวกเยอะไหม เมื่อก่อนหมียิงอยู่แค่ 5-6 แสนเองตอน buff ของ ราเชลอะบางนัดก็400,000ด้วยซ้ำ โอ้ยเอา sniper มายิงก็ผ่านถ้ามีบิสกิตอะ buff มันเวอร์มากเอา sniper ผ่านไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยครับง่าย ปัญหาคือมีบิสกิตหรือเปล่าถ้ามีบิสกิตก็ง่ายเลย ก็เผื่อใครลังเลจะเปิดนะครับก็ลองดูน้องได้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าจะผิดหวังเดี๋ยวก็คือดวงของเราเนี่ยแหละ <laughs> เปิดได้หรือไม่ได้นะครับ โอเลซี่ยังนิ่มตามมาตรฐาน
บทเพลงแห่งการรักษา
เรียบร้อยนะลีน่าหมีฮิวแรงครับ3,700 เด้งทีละ2,300ตายแล้วล่ะ ต่อไปเป็นในส่วนเอสปาดาต้องลงมือแล้วครับว้าวเปรี้ยวโอ้โห
จงกลับไป ในที่ของแกซะ
เมื่อก่อนหมียิงแค่ 7-8 หมื่นเองท่านี้นี่ขึ้น120,000เลย ยิงไปเดียวตายเลยปะเนี่ย ปาเอสโชว์พลังต้อง critical นะว้าย900,000
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
เออ damage มันเวอร์จังอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปส่วนไอ้นี่ครับราเชลจัง sniper ก็ผ่านเถอะถ้ามีบิสกิตอ่ะราเชล มาแล้ว
สูงสัก และสง่างาม
ยิงซะขนาดนี้ ราเชลมา buff จุดอ่อนครับแต่ว่าสู้บิสกิตไม่ได้บิสกิตมัน buff จุดอ่อน50 54บิตีบอส40ไม่มีอะไรเทียบได้เลยครับไม่มีเลย1 2 3 4โอเค อันนี้ทีมเก่าหมีเลยเมื่อก่อนหมีก็เล่นอย่างเงี้ย เมื่อกี้900,000นะ เดี๋ยวลองดู ตอนนั้นบางคนโหแบบโอ้อวดมากเลยผมผ่าน sniper โอ้โหมีบิสกิตแม่งไม่ผ่านก็ไม่รู้ว่าไงแรงชิบเป่งเลย เราเดี๋ยวไปเอา sniper มายิงให้ดูไหมล่ะ เห็น damage ตกไปหวบเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เมื่อถ้าเกิดเพื่อนๆยืนไม่ไหวก็เอาอีวานมาก็ได้ครับค่อยๆก็อย่าง
ในนามของเทพเจ้า
โหเห็นไหมเอาแค่ damage ตรงนี้ก็ห่าง 40,000 หายไป 40,000 แล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงชาร์จยิงเลยนะ
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
640,000 damage หายไป 300,000 โอ้โหเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าบิสกิตนี่คือแบบ ถ้ามีบอสมันก็ง่ายไปจริงๆครับอันเนี้ยเล่นไปจบ15ก็ไม่ยากถ้ามีบิสกิตอ่ะ วัวคุง
พลังธรรมชาติเอ๋ย จงมาสถิต ฮะ
อ่ะเดี๋ยวมีไป test บอสดันให้ดูไหมระหว่างมีกับไม่มีเดี๋ยวเอาปาคาร์ดไป test ปาคาร์ด damage เยอะเดี๋ยวจะเห็นเลยว่าแบบ ซีดซีดเลยอะ
ยาฮ่ายาฮูบินไปเลย
เดี๋ยวน่าจะตายแล้วแหละ สปาร์ด้าคุงยิงมาสิเออ
จงกลับไป ในที่ของแกซะ
โอ้ยทีเดียวตายแล้วยิงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใช้ท่าหรอก เอออย่างนั้นแหละลีน่า
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
โอเคนะครับ damage ห่างกันมากเลยจนแบบ <laughs> จนแบบว่ารู้สึกว่าโอ้โห เออถ้าไฮด้าใช้บิสกิตก็ได้นี่หว่ามีตั้งไว้ปะวะไม่ได้บิสกิตปะจำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อเดี๋ยวมันไม่มีตัวฮิวใช่ไหมเออมันต้องลีน่าฮิวอะตัวอื่นมันฮิวช้า เอ้ยเดี๋ยวลองสูตรใหม่ดีกว่าวะอยากลองเพราะว่า เออเฮ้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 อใช่ใช่ใช่ เออเดี๋ยวมีขอลองในสูตรใหม่บิสกิต มีว่าได้
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
เพราะลีน่ามันไม่ได้มี buff อะไรที่จะมาช่วยตรงนี้อยู่แล้วอะแค่มาฮิว โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเราขอตั้งใหม่ อันนี้ไม่ buff วิกตอเรีย buff บิสกิตแล้วยิงเลยลองดูดีตายไหม โอเค อันนี้แบบ รัด turn เลยนะ อันนี้แบบรัด turn เลยนะครับ ถ้าเกิดผ่านได้ก็จะจบภายในแค่10 turn เลยจะไวกว่าเดิมอีกทีมมันครับ เชื่อได้ buff ของหนูได้เลยค่ะหนูนี่บอกเลย buff โจมตีบอส 40% ไม่แรงหนูก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว เรียบร้อยครับยิงเลยครับอันนี้จะไม่ buff วิตอเรียนะครับลองอยากลองไงหยอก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 อยากลอง ยิงมาอัดมาพาคาต้องจัดแล้วครับ นี่คือ buff ของบิสกิตจัง โห buff อันเดียวแรงกว่าของวิตอเรีย2อันพระเจ้างั้น เอาแบบนี้ดีกว่าครับง่ายกว่าเยอะเลย เออยิงไป อันนี้มีข้อเสียแค่อย่างหนึ่งก็เลยก็คือถ้าไม่มีลีน่าเนี่ยตัวละครตัวอาจจะตายได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่ปาสคาถ้าเกิดสมมุติ skill ไปลง skill 2มันจะกัน damage 2 turn นะจบ 150,000โอ้โหเอาแบบนี้ดีกว่าวะ16 turn 16 turn โอ้โหเดี๋ยวมีทำสูตรใหม่ให้ไม่ต้องห่วง สูตรใหม่ โกงกว่าเดิมอีก เอางี้เลยครับจบเลย บลูซี่มันฮิวเบามากลูซี่มันใช้ def อะฮิว อ๋อของพลังการโจมตีต้องพลังโจมตีเหรอ ไม่ต้องครับแบบนี้จบเลยเร็วกว่าด้วยอ่ะเรียบร้อย นะมีบิสกิตคือดีก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีบิสกิตก็ทุกอย่างก็จะง่ายไปเลยครับจากยากนะต่อไปเป็นส่วนดันธาตุนะครับ ดันธาตุเอาดันไหนดีเอา มีขาดธาตุอะไรวะ จะทำตัวอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร ลองให้ผู้เล่นนี่แหละ ดันทองอ่ะ ดันทองเดี๋ยวเอาแบบมีบิสกิตกับไม่มีบิสกิตนะ อ่ะ อ๋อ มีการเล่นอยู่ โอเค เดี๋ยว buff เองครับ อ่ะ buff ลีน่า เอ้ย เดี๋ยว ลดเกาะ โอ้ย ไม่ต้อง มีบิสกิตลดเกาะแล้วก็ไม่ต้องเอาซูราครับ นี่บวกโดน damage แล้วก็ 1 2 จบเลย สุดยอดจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวลองดูดีว่าผ่านไหม ซื้อตั๋วครับ อุ้ยจ้า
มงกุฎนี้
คือต้องบอกว่าถ้าตีบอสนี่ยังไงบิสกิตนี่เบอร์1จริงๆว่ะ
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
อันนี้เดี๋ยวจะลองระหว่างมีบิสกิตกับไม่มีบิสกิตนะครับ ว่าจะแตกต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวเอาราเชลมา
แกร่ง ยิ่งขึ้น
เอาละครับ buff จะ2เราจะยิงแล้วครับ ปกตินี่ถ้าหมีผ่านนี่หมีต้อง buff หมดเลยนะ ทุกสักราช พอดีบิสกิตหมีเพิ่งเปิดได้ แต่ตอนหมีผ่านไม่มีบิสกิตก็ผ่านครับ โอ้โห นี่ถ้า buff วิตอเรียเท่าไหร่วะเนี่ย
ลงโทษประหาร
จบแล้วครับเนี่ย <laughs> โคตรเลย สรุปบิสกิตนี่ โอ้โห แม่งสุดๆจริงๆในการตีบอสครับ ตัวแบบโคตรแห่งความมหาขี้โกง
แห่งการ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
แต่ถ้าเราใช้ราเชลก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมี test ให้ดู ถ้าราเชลต้องยิง3ทีแน่นอน อ่ะ ราเชลจังมาสิ
สูงสัก
หนูมาละค่ะเอาเลย
และสง่างาม
อู่ท่านี้ก็ไม่มีบัฟบิกิตต้องเอา อันนี้มันลดเดฟอยู่แล้วไม่ใช่หรอ 3 4 อันนี้ลด3โห เอาดีหน้าเลย แล้วก็บัฟวิตอเรีย อ่ะ โอเค เอาแบบจัดเต็มนะ ไอ้ต้องพึ่งบัฟวิตอเรีย2 buff ในขณะที่ว่าถ้าเป็นบิสกิตกด buff เดียวจบเลย นั่นแหละครับ คือของดีเลย ใครมีบิสกิตจงภูมิใจไว้นะลูกๆ สบาย บอสยังไงก็ผ่านหมดทุกสักราช
หา
Test สุดท้ายนะครับ เผื่อใครยังลังเล พี่ครับโมผมจะเอาบิสกิตดีไหมครับพี่ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เลย โอ้โห ต้องเอาแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่จบคอนเทนต์บอสหมดแล้วยังหมีตอนนี้ก็ไม่ต้องมีแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบยังไม่จบอะมีเหอะสบาย โอ้โห สู้ไม่ได้เลยอะนี่ขนาด buff วิกตอเรีย2อันนะยังสู้บิสกิต buff เดียวไม่ได้เลย โอ้โห อันนี้จบแล้ว จบ ไปยิง2ทีเหมือนกันนะ หรือเปล่าวะ น่าจะเกือบตายมิมๆนิดนึงอะ ย้ายข้าคือจักรพรรดิผู้ปกครองโลก ฮึโอ้โห แต่ก็ตายครับ แต่ว่ารู้สึกลำบากกว่านิดนึง เออ โอเค อันนี้เป็นการรีวิวบิสกิตตีบอสทุกตัวเลยให้ดูเลยนะว่าโอ้โหความแตกต่างระหว่างถ้าเอาบิสกิตกับราเชลเทียบมันต่างกันมากเลยครับวันนั้นเพื่อนๆมีไว้ดีกว่าสำหรับคนยังไม่จบดันนะมีไว้ก็คือสบายนะครับผ่านทุกดันแบบหลับตาก็ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปส่วนรวมหินนะครับหิน skill นี่คนถามมาเยอะครับโอ้พี่มีหิน skill มาจากไหนครับผมอยากได้บ้างครับ มาถึงกิจกรรมเลยครับนี่จะมีแจกนี่เลยกิจกระดานเช็คชื่อกี่วันวะเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10วันที่10ได้ต่อไปเป็นส่วนอัพกะห้ากล้าหาญให้ C2 ครับแล้วก็มีโฮควร C2 เพราะได้หิน แต่มันจะมีแจกตัวหนึ่งต้องไปเปิด2แต่มีแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเปิดเอากล้าหาญ C6 แล้วก็แทโอ C6 ก่อนแล้วค่อยมีโฮสก็ได้ครับเก็บอีก2ตัวต่อไปในส่วนการผ่านดันนะครับระดับ10มีตั้งแต่พี่วัวไฮด้าแล้วก็ บังกรหมียังไม่ได้ไปตีเลย แล้วก็เอาง่ายๆเข้าใจง่ายผ่านระดับ10 3อัน3ตัวก็3อัน อันนี้ไม่ได้แจกระดับสูงนี่ โอเคอันนี้ก็ไม่แจก อันนี้จบไปในส่วนกี่อันแล้ววะเนี่ย4อันแล้วใช่ไหม4อันแล้วนะต่อไปเป็นในส่วนแรกกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับ5แล้วเดี๋ยวมีนับไป5แล้ว อ๋อนี่เลยอารีนาถ้าจำไม่ผิด
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
อารีนามีแรกครบเลยครับ5ก้อนอันนี้เป็น10ก้อนแล้วนะ สงครามเบตเตอร์เลตนะครับอย่าลืมไปเล่นด้วยก็แลกทั้งหมด4ก้อนเห็นบ้างก็ประมาณ14ก้อนแล้วสายฟรีนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้แล้วก็มีในส่วนโทปาร์อันนี้หมีก็แลกไปมีทั้งหมด5ก้อนมั้ง หมีแลกไปเท่าไหร่3ก้อนก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าโทปาร์เก็บสะสมก็สามารถถ้าเติมก็สามารถแลกได้ครับแต่ว่ามันมีวิธีก็คือเอา ruby ซื้อตรงนี้ก็ได้เก็บโทปาร์ไปเรื่อยๆแต่ใช้เวลาเติมจะง่ายกว่าตอนนี้ก็ประมาณ15ก้อนแล้วนะเดี๋ยวมีคิดก่อนนะมีตรงไหนวะลืม อ๋ออารีนา PVP 150ครั้งเป็นกิจกรรมแต่ว่ามีผ่านไปแล้วก็ทั้งหมด16ก้อนอ่ะเรียบร้อยนะ16ก้อน มีอะไรอีกไหมครับเนี่ยไม่มีแล้วว่ะ มีฝันร้ายแจกก้อนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าจานด่านไหนหมีจำไม่ได้แล้วจำได้มันมีให้ก้อนหนึ่งก็ทั้งหมด17ก้อนแค่นี้แหละเพื่อนๆก็ลองเอาไปดูแล้วกัน ลงตัวไหนบ้างใช่ปะก็หมีเคยพูดไปหลายคลิปเอาไหนๆก็มาแล้วแทโอเลยครับ1กับ2เอาให้ได้เลยต่อไปกล้าหา1กับ2ถ้า3ได้ก็ดีบวกโจมตีบิสกิตให้ลง 1ครับกับ 4 1กับ4นี่สำคัญมาก
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
ถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็1ก็ได้ เดี๋ยวไล่ตัวนะ
พวกนายจะต้องมารับใช้ฉัน
ไอรีน passive บวกโจมตี 25% กายภาพ ไล่แต่ตัวที่ต้องใช้นะครับปาคาส skill 2พอ นี่ skill ที่3เนี่ยเลข3นะครับต่อไปลีน่าเอาโจมตีพื้นฐานกับ skill 2อันนี้มีแค่บอกเฉยๆนะแต่ว่าเวลาสุ่มอ่ะมันไม่ได้เลือกหรอกแต่มันสุ่มไงบางทีเพื่อนๆก็ดวงดีเอสปาด้าเอาแค่3พอครับเอาแค่ยิงบอสแรงๆก็พอแล้วยู
สองประสานเป็นหนึ่งเดียว ไปสู่สุคติ
การหยั่งรู้ขึ้นอยู่กับจิตใจ
ชินจริงๆดีหมดเลย1 2 3เลือกเอาเลยครับ มันดีหมดเลยอ่ะของยูชินอ่ะ หลักๆก็มีแค่นี้แหละ ตัวที่น่าทำจริงๆ แต่ถ้าเกิดทีมเวทพวกหลินพวก
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจากสวรรค์
เมลคี ยอนฮีพวกนี้ก็ต้องปลดนะ ถ้าปลดครบหมดได้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้มันคือแบบตัวแบกของสายเวท อันนี้กายภาพไงถูกป่ะมันก็ต่างกันนะครับ โอเค จบเรียบร้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่น แล้วก็เวลาหิน skill เนี่ย เวลากินเนี่ย เอาไปใช้ตัวละครที่โอเคที่สุดนะ อย่าไปใช้มั่วครับ เจ้าหินทองประกายลุงอ่ะ ไม่งั้นถ้าใช้มั่ว เราจะลำบากเลยครับ เพราะว่าพอถึงเวลาเราต้องใช้ตัวที่มันต้องเล่นจริงๆ มันจะไม่มีไง ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีสายหลักพันยังไม่หมื่นนะ น่าจะประมาณตอนนี้หรอ น่าจะประมาณ 3,000 บาท ตอนนี้ที่เติมแล้ว 3,000 กว่าๆ เพื่อนๆว่าเยอะไหม ถือว่าเล่นมาถึงจุดนี้ได้โดยที่เติมประมาณนี้สำหรับหมีถือว่าน้อยมากครับ สำหรับเกมฟอร์มใหญ่อย่างเงี้ยนะ เพราะว่าถ้าเราจะไปดูอย่างบางคนเขาเติมเป็นแสนนู่น 200,000 อย่างเงี้ยหมีคิดว่าของหมีทุกคนเข้าเล่นเข้าถึงได้หมดแน่นอนนะ อ่ะประมาณนี้แหละครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ